还
อ่า
你以为我是丘比特？
skin ใหม่ นะโอเค ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยวันนี้กัน Melon Channel เย้ ซึ่งวันนี้เราจะมารีวิว skin ใหม่ของตัว Hou Yi กันนะครับทุกคนไม่รู้อ่านถูกไหม ก็ในคลิปจะขอเรียกว่า Solaris ละกันนะทุกคน เป็นชื่อภาษาอังกฤษของเขาเนาะ skin นี้เนี่ยเป็น skin อ่าตรุษจีนของ เอช โอ เค นะ ซึ่งจริงๆ skin เนี้ยก็เก่าแล้วเนาะเขาก็เอามาขายในเซิร์ฟ global แล้วนะทุกคน
射穿虚伪的剑，
ก็วิธีการได้ก็คือ
光明的去向。
เติมเกมนี้เป็นครั้งแรกเนาะ ก็จะมี skin นี้มาให้เลือกนะทุกคน ส่วนเอฟเฟกต์จะเป็นยังไงเราไปดูกันในเกมกันดีกว่า ไป มาละทุกคน โอเค เราไปเลนบนกันนะทุกคน ตามปกติ carry เราแต่โมเดลแอป โมเดลแอปสวยอยู่นะ
需要才是存在的理由。
แบบ ธนูมันดูอันใหญ่ดีอะ <laughs> ท่า warp อืม skin นี้ไม่มีท่า warp นะทุกคน แต่ก็เข้าใจแหละเป็น skin ระดับแค่ระดับ epic เอง ก็เอาอะไรมากไม่ได้ โอเค
嘿，
สู้ไป <laughs> กู ยอดแรงยังวะ เอ๊ะทำไมยอดใน อาร์ โอ วี แล้วต้นเกมไม่แรงแบบนี้บ้างวะ
人间虽远，你我都在其中。
เคลียร์คีไปก่อนนะทุกคน เราสู้เขาไม่ได้ เราต้องค่อยๆฟาร์มจนกว่าเราจะเกิดแล้วก็ไปสู้กับเขาเนาะ
嗯。
โอ้ยทำไมมันห้าวจังวะดูดิ ยืนคนเดียวแถมแรงอีกอะ
比起多长只眼，
กลับบ้านกลับบ้านอายารอแป๊บเรากำลังไปแป๊บหนึ่ง <laughs> โอ้ยเออนี่จะเดินห้าวมาอีก แรงมาก ยิงสู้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 ไม่สู้สู้สู้มาเออเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าสู้กับไอยอนตอนต้นเกม <laughs> วงเล็บยอนใน เอช โอ เค
人间虽远，
โอเค เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
你我都在其中。
เราออกดาบขีก่อน จะได้แบบขีแรงๆ <laughs> โอเค อาญามาละ
最了解你的，
แล้วห้าวได้นิดนึง
往往是对手。
เคลียร์คีไปก่อน ตอนนี้ไม่รู้ carry เขาอยู่ไหนนะ แต่ก็ดี เราได้ creep ก่อนเขา เราก็จะเกิดก่อนเขา
逐日之争。
ป้าบยิงโดนได้ <laughs> โดนได้ไงวะนะ โอเค เรามาฟาร์มต่อนะคน ให้เรามีตังค์จะได้รวยๆ
一个人有了欲望，便能看到他的终点。
พุ่ม ไม่อยู่ เขาไปไหนกันวะ อ่า นี่ไง <laughs> เอามาแล้ว โอ้ยโอ้ยถอยก่อน ถอยก่อน ไม่ไหว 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 เราสู้ไม่ได้ ฝั่งนั้นเขาทั้งยิงทั้งฮิว ค่อยๆเคลียร์ไปก่อน โอเค อืม โมลาด standby ละ พร้อมบวก ปิ้ว เอาดิ โมลาดเข้าเลย เออ นั่นแหละ
我都在其中。
นั่นแหละ แล้วก็ยิงชิวๆนะทุกคน <laughs> อยู่ข้างหลังยิงชิวมาก โอเค ไม่ได้เหรอ เออ โอซาตาเข้าไปบินแล้ว เรียบร้อย เก็บสอง น่าจะตึงนะ <laughs> เออ แล้วก็ยิงฟรีไปก่อน อ่า ไม่ได้คิวเลย อุ้ย ถอยก่อน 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 มันเปิดวง โอเค โอเค เอาซาตาโดน shutdown เฉย
比起多长只眼，不如多长点心。
นี่มันไปละ โอเค เคลียร์คลิปต่อเรา เราจะได้มีตังค์ ยิงอันติ ไปก่อน เผื่อโดน ไม่น่าโดนนะดูจากสภาพ
需要才是存在的理由。
อันติออกแมปไปนู่นแล้ว ตัวเราเป็นตัว late game นะทุกคน เราต้องค่อยฟาร์ม ให้มีของเยอะๆ late game นี้เล่นสนุกมากนะ ยิงแบบปิ้ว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 เลยอะ
人间虽远，你我都在其中。
carry เขาไปไหนแล้ว น่าจะตามไปเลนกลางมั้ง อ๋อไม่ มันเพิ่งเดินมา <laughs> เราฟาร์มต่อทุกคน creep เคิร์ฟแล้วเก็บหมดนะ เก็บให้หมดเลย ฝั่งนั้นได้มังกรไปแล้ว ยังไม่ได้เลยเลย ยิงไปก่อน ปิ้ว โดดไม่โดนก็อีกเรื่องหนึ่ง
一个人有了欲望，
ดูทรง ดูทรงไม่น่าโดน
便能看到他的终点。
เรียบร้อยเลยไปนู่นละ โอ้ยโอ้ยโอ้ยถอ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 ยช่วยด้วย โอเค รอดอยู่ รอดอยู่ โหเขามากันสามคนอะ เราสู้ไม่ได้นะเนี่ย อีกทีไปกัน เฮ้ยใจเย็นดิเอ้ย มีสองคนยังจะห้าว
需要才是存在的理由。
ตอนนี้มูลาดเขาไปเวทป่าเรียบร้อย ก็เออ โอเคมูลาดมาละ ดูดิปิ้ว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 เลยอะ ยิงไปก่อนปิ้ว ป้าบนี่โดน แม่นปะล่ะ เช็คพุ่มไปก่อนไหม
人间虽远，你我都在其中。
นี่เดินมา ยิงแม่ง ปิ้วปิ้วโอเคเสียฟิกสวย เราได้ของชิ้นที่สองแล้วทุกคน เอ้ยสามดิเออ เคลียร์คลิปต่อทุกคน เราจะได้ดันป้อม เขาอยู่ไหมไม่อยู่ก็สวยดิเออเอาป้อมไปเลย อันติยิงไปกัน โดนไหม
无法直视的光芒，最了解你的，
ต้องโดนแหละ เออ
往往是对手。
เออลืมที่พูดไปกินนะยิงไม่โดนหรอก ตรงนี้ต้องเดินมาช่วยเพื่อนนะครับ เออบวกเลยบวกเลยบวกเลยยิงอยู่ยิงอยู่เอ้ย เออซาต้าไล่ตามเก็บเรียบร้อยนี่ อย่าห้าวอย่าห้าว ซาต้า ใจนักสู้มากสู้อย่างบวกอย่างเดียว
天的太阳，别忘。
โอเค ได้แครี่เข้ามากับป้อมมา ได้สับปิ้ว ยิงอันติไปลัดระยะใกล้แบบ สวยๆ ยิงเคลียร์คีปไปก่อน เออ ซาต้าไม่เอาอะ ดูดิ โอเคยิงฟรีเออ ซาต้าเกมนี้ตึงอะ
人间虽远，
ยิงยิงตัวนี้คนเดียวก็สวยดิเออ
你我都在其中。
เออเออนั่นแหละ ป่าเมเกมนี้ตึงจังวะ ยิงอันติ ไม่โดน ถอยก้อนถอยก้อน เหี้ย ซาต้าบินเข้าไปเก็บเลยอ่ะโอ้เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเราได้คิวมาได้ไงมันนะ เอ้า ได้คิวแบบงงๆโอเคเรา
最了解你的，往往是对手。
ไปเคลียร์บนเอาป้อมบนดีกว่า ตอนนี้นะ เหลือสามตัว แต่เห็นตัวเดียวอ่านี่มาละ เห็นกันไปกัน เออ มันอันนี้ <laughs> ยิงป้อมยิงป้อมโอเค เนี่ยบอกแล้ว ของเกิดยิงมันมาก โอ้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 ตันโอ้โอ้ เคคีบเคคีบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบวกกันไม่ชวนเลยอ่ะ เออเออเออซาต้าบินเออนั่นละ อุ้ยอุ้ยตายแบตจะหมด โอเคฟิกหนีมาก่อน เออเอาลิงเอาลิงเอาลิงเออนั่นแหละ เออว้าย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  โอเคเลย โอเคเลย โอเค เอ้า เออบินเออเออ เออ เฮ้ยทำไมเด้งเลือด ขนาดนั้นวะ บินแล้วเด้งเลือดเหรอ โห มาละเอมิลี่ตุย ดูดิเด้งเลือดรัวเลยอะ อันนี้จากคลิปป่ะ
比起多长只眼，
ไปยิงอันติไปเผื่อโดน
多长点心。
นะ อายามากับเรา เราจะพาไป หาเพื่อนๆเอง จริงๆตอนนี้ ขึ้นดันบนแล้วก็จบเลยนะนะ
最
แต่เพื่อนน่าจะเอาสามทางกัน
往往是对手。
โอเค เออ ทำไมเขาตึงกันจัง <laughs> เรายิงป้อมให้เพื่อนนะทุกคนเพื่อนจะได้ ปลอดภัย เออแล้วก็บวกต่อนี่นี่ยิง ไม่ได้คิวเลย วาสนาเป็น carry แล้วไม่ได้คิวเลยอะ ได้แต่ป้อมกับ assist เนี่ย มาดิมาดิมาดิเนี่ย กะจะคิวเองเพื่อนมาลาคิวเฉยเลย เอ้ยเย่ เกมนี้จบไปแบบ สวยงามนะทุกคน ตู ก็เกมนี้บวกไปอีกหนึ่งดาว ถ้าได้เอ็มนี่บวกสองดาวเนี่ย แต่ไม่ได้ เพื่อนเอาไปหมดเลย นี่ซาต้าเรา เอ็ม วี พี ตัวแบกของทีม บินโคตรตึง <laughs> เออ โอเค นี่ภาพรวมเกมก็ประมาณนี้ทุกคน แทบจะเป็น support ไปแล้ว อ่าโอเคก็เป็นยังไงบ้างสำหรับคลิปนี้ ชอบหรือไม่ชอบยังไงคอมเมนต์ได้นะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะทุกคน อยากให้เล่นตัวไหนหรือ อยากให้ทำอะไรก็ คอมเมนต์มาได้นะทุกคนตอนนี้บ๊ายบาย